ผู้ชายก็สามารถมีนมแม่ได้ เพราะว่าทั้งเพศชายและหญิงเนี่ยค่ะ มีต่อมน้ำนมเหมือนกัน ตั้งแต่พอเริ่มตัดสินใจมีครอบครัวค่ะ น้องคนแรกเนี่ยก็ได้เปิดประสบการณ์อะไรมากมายของการมีครอบครัวให้เราตอนแรก ๆ ก็คือคุยกันใน Yahoo Messenger ค่ะ คุยออนไลน์กันประมาณเป็นปีค่ะ
Yeah.
โดยที่ไม่เห็นตัวตนกันเลย ก็ค่อนข้างนานพอสมควร ประมาณ 20 กว่าปีแล้วค่ะ
Long time.
First time we start off in Yahoo Messenger เราก็ไม่รู้จริง ๆ ว่าใครจะโดนหลอกไหม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในความ positive และ negative อะค่ะ มันก็กลายเป็นความแตกต่างที่ลงตัวอย่างพอดีเลย ไม่เคยห่างกันเกิน 2 นาทีมา 22 ปีแล้วค่ะ ย้อนกลับไปประมาณช่วงปี 2003 ก็คือได้รู้จักกันทางโลกออนไลน์ค่ะ ผ่านทางโซเชียลมีเดียสมัยยุคแรก ๆ เลย Sorry
22 years now.
something like that ประมาณ
Yeah,
20 กว่าปีแล้วค่ะ
long time.
First time we start off in Yahoo Messenger ตอนแรก ๆ ก็คือคุยกันใน Yahoo Messenger ค่ะ
We talked for a year before I came here.
ก็ต้องคุยออนไลน์กันประมาณเป็นปีค่ะ
About a year. Yeah.
โดยที่ไม่เห็นตัวตนกันเลย <laughs> ก็ค่อนข้างนานพอสมควร
Just picture and camera.
The camera was still like in orange color ตอน
Yeah, very bad video.
<laughs> นั้นเว็บแคมยังเป็นสีส้มอยู่เลย ไม่เห็นเลยจริงๆว่าหน้าจริงเป็นยังไง <laughs> หลังจากที่คุยกันประมาณปีหนึ่งเขาก็ตัดสินใจมาเที่ยวก่อนค่ะ ตอนแรก มาเที่ยวครั้งแรกประมาณเดือนหนึ่งค่ะเนี่ยย้อนกลับไปยุคสมัยนั้นเนี่ยยังสามารถสอบถามได้ว่าเออเขามาจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
After I saw the first time, I was pretty sure. So, yeah, but I still wasn't 100%, <laughs> but I was pretty sure.
ยุคนั้นมันเป็นยุคของ long distance relationship ที่เป็นยุคสมัยใหม่ บางคนก็อาจจะคิดว่ามันจริงหรือเปล่า ไม่มีใครรู้แล้วมันคนละครึ่งโลกเลย เพราะว่าเขามาจาก USA ก็ค่อนข้างไกลเนาะเราก็ไม่รู้จริงๆว่าใครจะโดนหลอกไหม เรียกว่าเป็น blind date เลยก็ได้
I think the big thing was she balanced me because we're really different. So I wanted to be with somebody that a little bit different than me and
จริงๆ ตอนนั้นก็คือแบบ
corrected me, but now it's maybe too much.
<laughs> คือเราคุยกันมาระยะหนึ่งแล้ว พอจะรู้จักตัวตนกันพอสมควร เราก็รู้สึกว่าโอเค อันนี้แหละมันน่าจะใช่สามารถไปต่อได้ เขาก็เลยตัดสินใจว่าเราควรจะต้องมารู้จักกันมากขึ้น โดยการที่เขาย้ายมาอยู่เมืองไทยค่ะ
Well, like I said, it's like we're kind of opposites, and we're very different than each other. And I like that because maybe I'm too easygoing and she's maybe too uptight, okay? And
<laughs>
<laughs> I'm more positive and upbeat and maybe overly positive, and she's really negative.
อันนี้เขาจะเป็นคนง่ายๆ เขาจะเป็นคนง่ายๆ ส่วนเราจะเป็นคนที่เงื่อนไขค่อนข้างเยอะ ก็ไม่ได้เรียกว่าเอาแต่ใจนะ <laughs> แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในความ positive และ negative อะค่ะ มันก็กลายเป็นความแตกต่างที่ลงตัวอย่างพอดีเลย So what do you think, like, after we already make commitment together, what make you think this is gonna be it and forever?
Definitely, it's the idea that both of us, even though we're different, we wanted some of the same things, which was family. We wanted to have a family. We wanted to build a family. Her idea of how to get there is maybe different than mine, <laughs> but we both wanted this.
Yeah, we both want family. Yeah, even though we're different in the personality, but at the end, I think we all have the same purpose that we want to be with this person. เราอยากจะอยู่กับคนคนนี้แล้วมองว่าคนนี้แหละคือคนที่เราจะมีชีวิตคู่อยู่ไปด้วยกันเพื่อที่จะมีครอบครัวด้วยกัน เราก็เป็นคนที่แบบว่าพอเราอยู่กับเขาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนอบอุ่น Family Man อะนะเราก็มองเห็นว่าใน picture การมีลูกมันก็คือเป็นสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตคู่ของเราได้ค่ะ So our life after already having the children,
Mm-hmm.
starting from the ever since the first one, what is the difference?
It's pure chaos. <laughs> Okay?
<laughs>
It's busy, and she makes it busier because every minute now she has to plan for not just me and her, she's planning for the boys.
Busy.
So it's always something every minute of the day and every day of the week. It's something.
So when we have the first kid, do you remember the first time when I even have to breastfeed them and then we think about going out for the breast milk?
Yes.
จริงๆ แล้วตั้งแต่พอเริ่มตัดสินใจมีครอบครัวค่ะ น้องคนแรกเนี่ยก็ได้เปิดประสบการณ์อะไรมากมายของการเป็นครอบครัวให้เรา อีกทั้งยังทำให้จินรู้สึกว่าได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการมีนมแม่ แม้กระทั่งผู้ชายก็สามารถมีนมแม่ได้ เพราะว่าทั้งเพศชายและหญิงเนี่ยค่ะมีต่อมน้ำนมเหมือนกัน
Yeah.
ก็สำหรับการเป็นครอบครัวจินก็มองว่าถึงแม้ว่าเราจะแตกต่างกันนะคะเขามาจากอีกสังคมหนึ่งคนละวัฒนธรรม ใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้มาพอสมควร แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากได้มีเหมือนกันเลยก็คือความเป็นครอบครัวค่ะ ความสมบูรณ์ของครอบครัว
They've been long years, but they're happy years.
Yeah.
Even the fights are happy. I always enjoy.
I know you always been the one for me.
Yeah.
I wouldn't want it for the, this is the best that I ever have in my life.
Yeah. For me too.
Yeah, the best that I ever have.
Yeah.
<laughs> เพราะมันแตกต่างกันนะคะ มันก็เลยแบบมีการทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา คือในคำว่าครอบครัวเนี่ย มันแปลง่ายๆเลย เปิดพจนานุกรมก็เจอค่ะ เป็นการเอาครอบเอาครัวมาอยู่ในเนี้ย มันก็ตีกันทั้งวัน แต่ในการตีกันทั้งหมดแล้วเนี่ย มันก็ห่างกันไม่ได้อะค่ะไม่เคยห่างกันเกิน 2 นาทีมา 22 ปีแล้วค่ะ
I try to make her happy. That's my goal, but I don't always win, but I try, and I wouldn't have it any other way. She's the best.